วันนี้ก็มีรถหนึ่งคันนะเป็นรถเก๋งไซส์กลางนะครับขนาดกำลังดีนะครับเรียกว่าภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis ครับผ่อนเริ่มต้นนี้ขออนุญาตแจ้งค่างวดก่อนเลยนะว้าวมากนะปีสิบแปดแบบนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองก็มาดูกันนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะก็อ่ากระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car นะครับวันนี้ก็มีรถหนึ่งคันนะเป็นรถเก๋งไซส์กลางนะครับขนาดกำลังดีนะครับเรียกว่าภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายครับแล้วก็เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรเท่านั้นเองนะครับผมก็ประหยัดน้ำมันนะครับสะดวกในการเดินทางมากๆเลยนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Corolla Altis ครับปี สองพันสิบแปด นะครับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับเป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้นะครับสีบรอนซ์หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมนะมาดูกันคันนี้นะครับผ่อนเริ่มต้นนี้ขออนุญาตแจ้งค่างวดก่อนเลยนะว้าวมากนะปี สิบแปด แบบนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมมาดูกันนะครับคันนี้ก็นี่เลยตามสไตล์ Altis นะ ทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรถโฉมนี้กันอยู่แล้วนะเพราะมีอยู่ในท้องถนนค่อนข้างเยอะเลยเนื่องจากเป็นรถที่ เขาเรียกว่าอะไรใช้งานได้ดีนะครับในทุกสภาพอากาศเลยนะแล้วก็ทนทานด้วยการ maintenance ก็แสนจะง่ายดายนะครับผมอะไหล่มีเทียบเพียบเลยนะครับก็มาดูกันนะครับผม เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะก็กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับผมตัวนี้ด้วยความเป็น หนึ่งจุดหก จี เนี่ยไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีมานะครับแต่ที่พิเศษกว่า เจนก่อนหน้านี้ก็คือมีไฟที่เรียกว่า daytime running light มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไฟปรับโฉมมาเรียบร้อยนะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากันชนหน้ากันชนหลังนะครับผม แล้วก็มาดูที่ด้านข้างกันบ้าง คันนี้นะด้านข้างก็จะเป็น ล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับสี two-tone แบบนี้นะคันนี้รัดยางมิชลินมาด้วยนะครับผมรัดยางมิชลินมาด้วยปี
ปียี่สิบ
ปียี่สิบเลยนะครับคันนี้ยางใหม่มากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านข้างกันสักเล็กน้อยนะครับผม นี่นะเปิดเข้ามาด้านในก็ด้วยความที่เปลี่ยนโฉมมาแล้วนี่ตัว ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นกลมๆแบบนี้นะโฉมใหม่นะครับเครื่องเล่นวิทยุเป็นแบบเดิมนะฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวดูโครงสร้างกันสักเล็กน้อยนะนี่น็อตหัวประตู ด้านข้างนะฝั่งซ้ายนะครับผมแล้วก็นี่ครับรอยอ่ากระดูกงูนะหรือ รอยอาร์คนั่นเองนะครับผมก็มีครบทุกจุดนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้แน่นอนคันนี้ นะฮะ ราคาเนี่ยหลังหักส่วนลดแล้วนะเหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทนะอย่างที่แจ้งไปเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างอ่า สักครู่ครับเมื่อกี้ดูน็อตหัวประตูไปแล้วเนาะเดี๋ยวแกะให้ดูกระดูกชุบอ่านี่ครับ ก็เดิมๆครับ เดิมๆนะไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับผม โอเคตัวนี้ก็ โฉมนี้แบบนี้แล้วนะกุญแจก็จะเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะครับผมรองรับน้ำมันรู้สึกว่าจะได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับผมสำหรับโฉมนี้ตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายกันนะครับ นี่ข้างช่องเก็บสัมภาระเนี่ยก็กว้างมากๆเลยแล้วก็ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ติดมาด้วยนะสองจุดนะด้านหลังนะครับผม ก็เวลาถอยจุดอับสายตานะครับก็จะมีเสียงเตือนขึ้นมานะครับนี่ดูด้านท้ายนะ รอยยาแนวนะจากโรงงานเดิมๆเลยสีไข่แบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านข้างซ้ายข้างขวารวมถึง ด้านท้ายข้างหลังด้วยนะครับยางอะไหล่ก็ติดรถมาเลยตัวนี้จะได้ยางอะไหล่เป็นล้อกระทะมานะครับเป็นล้อกระทะมานะครับสเปคขอบยางก็เท่ากับตัวล้อที่ใส่อยู่ที่รถเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูออปชันด้านในกันบ้างนะครับผมแล้วก็ ผมให้ดูความกว้างก่อนดีกว่าเพราะว่าจุดขายคันนี้อยู่ที่ความกว้างเลยนะครับผมเป็นรถเก๋งไซส์กลางที่ราคาถูกมากๆนะครับนี่ ปี สองพันสิบแปด นี่ โอเคด้านหลังก็นั่งสบายครับกว้างมากๆนะครับผม กว้างมากๆนะครับมีอ่า power outlet ให้นะเป็น สองจุดศูนย์ แอมป์นะครับให้สองตัวตรงนี้นะครับเป็น ยู เอส บี สามารถชาร์จแบตได้นะแต่แอร์ตอนหลังก็โฉมนี้ยังไม่มีมานะครับถ้ายังมีก็รู้สึกจะต้องเป็น หนึ่งจุดแปด จี ขึ้นไปนะครับ มาดูด้านหน้ากันบ้างนี่ครับ ด้านหน้าก็แน่นอนครับกว้างเหมือนกันนะครับกว้างเหมือนกันแล้วก็เริ่มจากด้านข้างกันเลยนะครับกระจกก็เป็นไฟฟ้านะครับทุกบานและแต่ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับกระจกด้านข้างก็ปรับพับไฟฟ้านะฮะ พวงมาลัยมี multifunction หนึ่งฝั่งนะครับแล้วก็ช่องแอร์ที่แจ้งไป ก็เป็นแบบวงกลมเรียบร้อยนะฮะ โอเคแล้วก็จะมี traction control ด้วยอยู่ด้านนี้แอบอยู่ด้านนี้นะครับผมระบบการลื่นไถลนะครับอยู่ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ แอร์เป็นแบบ manual อยู่นะครับวิทยุเป็นแบบเดิมๆนะครับตัวนี้ก็สามารถต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับผม สามารถเชื่อมต่อกับมือถือเพื่อฟังเพลงเปิดเพลงได้วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เล่นได้เลยนะครับตรงนี้ครับเลขไมล์บ้างคันนี้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสามพัน โลนะครับ สองแสนสามพัน โลนะไมล์เยอะจริงนะแต่รถเข้าศูนย์ service มาทุกระยะนะดูแลถึงแน่นอนนะครับผมเข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ตลอดนะครับสังเกตจากยางเลยใหม่ๆอยู่เลยนะ โอเคนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดู ด้านหน้ากันบ้างนะครับผมไป นี่ ชึบ โอเค คันนี้ก็แน่นอนครับออกรถได้ ตามโปรเลยนะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีอ่า ค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนนะครับผมนะนี่ด้านหน้าก็เดิมๆเลยนะ ฝากระโปรงเหมือนมีรอยไขมาบ้างนะครับผมน่าจะมีแกะทำสีเก็บงานนะนี่จิกยางดูจะรู้เลยนะฮะแกะทำสีเก็บงานมาบ้างนะครับ จิกยางดูจะรู้เลยนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้อยู่ครบนะเป็นฝาเดิมนะครับอาจจะมีแก้สีมาบ้างนะครับนี่พวกคานรอยอาร์คจากคานเนี่ยก็ยังอยู่เดิมๆนะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมนะ ก็คันนี้ราคาเน้นๆเลยสุทธิอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผมออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า สองหมื่น บาทนะรับประกันได้สูงสุดถึง สอง ปี สองหมื่น กิโลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์นะครับแล้วก็ระบบเบรกนะครับผมใครที่หาเอาติดตัวนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ